ขอเจริญพร วันนี้อาตมาก็จะเอา ข้อคิดดีๆ ข้อคิดดีๆจากคน คนตัดไม้ มาฝาก คนตัดไม้มีเอ่อคนหนึ่ง นำฟืนไปขาย ให้แก่ร้านขายฟืน ซึ่งร้านขายฟืนก็ปฏิบัติต่อคนตัดไม้ดีมาก ดังนั้นคนตัดไม้จึงคิดอยากจะตอบแทน โดยการจะตัดไม้ให้เป็นจำนวนมากๆ ในวันแรกคนตัดไม้ ได้ตัด ยี่สิบ ต้น แล้วก็นำ มาให้ร้าน ขายฟืน ซึ่งร้านขายฟืนเนี่ย ก็ชมเชยและปฏิบัติต่อคนตัดไม้ อย่างดี แต่พอในวันที่สอง คนตัดไม้ก็ตั้งใจ ก็ตั้งใจให้ ตัด ให้ได้มากขึ้น แต่ก็ปรากฏว่า ตัดได้เพียง สิบแปด ต้น ในวันรุ่งขึ้น ก็กะว่าจะตัด ให้ได้มากที่สุด แต่ก็กลับได้ แค่ สิบหก ต้น ยิ่งนับวันผ่านไปเรื่อยๆ ก็ตัดได้น้อย ลงเรื่อยๆ จนในที่สุดคนตัดไม้ก็รู้สึก ละอายใจ จึงไปกล่าวคำขอโทษ ทางร้านขายฟืน แต่เจ้าของร้านขายฟืนก็กลับ ถามคนตัดไม้ว่า คุณได้รับ ขวานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คนตัดไม้ตอบว่าผมไม่ได้ มีเวลาหยุด ลับขวานเลย เพราะขนาด ไม่หยุดยังตัดไม้ได้น้อยขนาดนี้ ซึ่งเจ้าของร้านก็บอกแก่คนตัดไม้ว่าคุณลองคิดดู สิว่าหากคุณหยุดลับขวานให้คม โดยเสียเวลาเพียงเล็กน้อย คุณอาจจะตัดไม้ได้ มากกว่า นี้ก็ได้เปรียบได้กับการทำงาน ถ้าคุณก้มหน้าก้มตาทำโดยไม่หยุดพักหยุดคิดเปรียบได้กับคนตัดต้นไม้ คุณก็อาจจะ ล้าลง ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆ ญาติโยมทั้งหลายที่อาตมาเอามาฝากก็น่าจะ เป็นข้อคิด ก็จะอาจจะเป็นธรรมะ เล็กๆน้อยๆเนาะ อย่างเหมือนอย่างกับคนตัดไม้ เราทำงานแต่เราไม่ใช้ปัญญา มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอเจริญพรในคลิปคลิปนี้